ผมเคยคิดมานานว่าเมื่อไหร่จะมี AI อะครับ ที่ช่วยเรานับจำนวนรอบอะครับ เวลาเรา weight training สักที แล้วก็มีมาแล้วครับ กับฮาร์ดแวร์ที่ชื่อว่า Atom เขาเรียกตัวเองว่า the world first AIFitness companion Gadget ตัวเนี้ยไม่ได้ใหญ่มากนะ ประมาณนี้นะครับ จะมีกล้องอยู่แล้วมันก็จะมีจออยู่ครับ และมันจะ auto rep count อัตโนมัติแก้แบบ real-time ได้ด้วยว่าถ้า posture เราผิดมันก็จะขึ้นเตือนมาว่าเราอะผิดท่าผิดทางเนาะมี workout report ด้วยครับ แล้วก็ปรับแบบ adaptive ให้อัตโนมัติ เหมือนโค้ชที่ personalize การออกกำลังกายให้กับทุกคนเลย นี่น้องจะมีตากระพริบกระพริบแบบนี้ ไซส์เล็กแค่นี้เป็นแม่เหล็กติดไว้ได้ครับ กด start workout เอามันจะพูดกลับมาด้วยเหรอเชื่อมนี่เห็นไหมเห็นท่าพวกนี้เนาะคิดว่าต้องเชื่อมกับ Apple Watch นะครับ ถึงจะ heart rate ไปได้เนาะกล้องมันหมุนขึ้นหมุนลงได้นะ ก็คือวางที่พื้นได้ ก็คิดว่าใช้โมเดลพวกนี้ฮะ DeepSeek Gemini Qwen มี 1,000 กว่า exercise นะครับ มีแอปในการ tracking แบบนี้ ราคาครับ Standard Set ไม่ค่อยโหดนะ ถ้าทำได้จริงทุกคนเราจ้างเทรนเนอร์ชั่วโมงละ 800ถึง1,000ใช่ปะกลางเมืองแบบนี้เนี่ย4-5 ชั่วโมงก็ได้ราคาประมาณนี้แล้ว แต่มันเป็น Kickstarter นะครับ มันมีความเสี่ยง ทุกคนต้องไปวิเคราะห์เรารับความเสี่ยงกันเอง เพราะโปรเจกต์นี้อาจจะ fail ก็ได้ ผมเคยเจอหลายโปรเจกต์แล้วที่ผมสั่งแล้ว แต่ถ้าไม่ fail แล้วอันนี้ส่งมาถึงเราได้จริง และทำงานได้จริงอย่างที่คลิปนี้วิธีการเข้าฟิตเนสของเราน่าจะเปลี่ยนไปด้วย AI สักที ใครสั่งมาขอลองเล่นด้วยได้ปะ